พวกเธอหน้าร้อนขนาดนี้เนาะนะคะ จะบอกว่านี่ขนาดต้นเดือนพฤษภาแล้วเนาะคาดหวังให้มัน เขาเรียกว่าอะไรคาดหวังให้มันอากาศร้อนมันทุเลาอ่ะมันไม่ทุเลาเลยมันร้อนแบบร้อนแบบแผดเผามากเลยนะ แล้วก็ปัจจัยหนึ่งนะคะของแดดนะปัจจุบันนี้นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะคะต้องเผชิญกับแสงแดด ตรงๆเนี่ยนะคะเราว่าอันตรายมากนะคะมีความเสี่ยงมะเร็งผิวหนังผิวคล้ำนะคะผิวหมองคล้ำริ้วรอยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะออกไปข้างนอกเนาะเราแนะนำนะเพื่อนๆต้องใส่เสื้อกัน UV นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าดูในรูปเนี่ยเสื้อกัน UV อันนี้นะคะมันสามารถที่จะปิดข้างหน้าได้เลยเนาะปิดแขนได้เต็ม 100% นะคะปิดทั้งหน้าปิดทั้งแขนนะคะก็ถือว่าครบอยู่นะครบในสิ่งที่คนต้องการแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยใส่แบบนี้ดีกว่าเพื่อนๆมันช่วยลดนะคะรังสี UV ที่มาทำลายผิวเราได้นะคะแนะนำเลย